สวัสดีครับผม บ้านเฮาให้โชคสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับผม มาละลาวพัฒนา ลาวพัฒนาเลขมีที่มา วันจันทร์ที่สิบหกกุมภาพันธ์หกเก้า ออกออกมือเดียวกันกับรัฐบาลไทยนะพี่น้องเนาะวันที่สิบหกคือกัน วันจันทร์ที่สิบหกรัฐบาลไทยก็ออกวันจันทร์ที่สิบหก รัฐบาลไทยสี่โมงลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งผลมื้อวันศุกร์พี่น้อง มื้อวันศุกร์ เลขบนออกหกแปดเลขล่างออกหกหกเด้อพี่น้องเด้อนี่ เลขมีที่มาเลขวิ่งเข้าตัวเน้น เข้าบนล่างพร้อมเน้นหก จับคู่กับเข้าตัวเน้นพร้อม พี่น้องเข้าไปเบิ่งคลิปย้อนหลังเด้อเพราะว่าเพิ่นเน้นติดหกหมดเลย เสียอย่างเดียวแต่เลขล่างมันออกหกหกเนาะพี่น้องเนาะแต่เสียดาย แต่ว่าข้างบนนี่เข้าอยู่เข้าตรงๆเข้าตัวเน้นเข้าตัวเด่นพร้อมพี่น้องเลขมีที่มา เอฟ ซี เขามาใหม่ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังเด้อ เอฟ ซี ผู้ผู้เพิ่นติดตามเลขมีที่มานั่นเพิ่นรู้จักกันแล้ว รู้จักเพราะหยังเพราะว่าเลขอัน บ่แม่นเลขออกแล้วมาวงกลมเอาบ่แม่นเด้ เลขวิ่งเข้าตัวเน้นพร้อมหกกับเจ็ดเพิ่นเน้นหกมาบนล่างเลยเลขล่างก็หกหก อันนี้ก็เข้าตัวเน้นพร้อมเข้าหกแปดตรงๆเลย เพิ่นเน้นติดหกมาเลย ลองดูคันแม่นหกหาก็ยังเข้าบนล่างแน่นอนพี่น้อง อันนี้มาเป็นหกหกซะมาเบิ่นซะเนาะพี่น้องเนาะ หกหาเพิ่นก็มี เลขมันมาเบิ่นซะ คันบ่เป็นหกหกก็เป็นหกห้าหกแปดโอ้ยแต่เข้าฮอดบนล่างแล้ว เพราะว่ามันหกบนหกล่างเลย เมื่อวันพุธก็หกบนหกล่างเด้ เห็นบ่นี่มื้อวันพุธ มื้อวันพุธก็ หกเก้าหกสี่แม่นบ่ หกเก้าหกสี่แล้วก็มาหกแปดแล้วก็หกหกเนาะน้องเห็นบ่ มื้อวันศุกร์ก็ได้เลขมันออก หกบนหกล่างสองงวดละ บัดนี้ มาเบิ่ง งวดนี้ยังติดหกอยู่เด้พี่น้อง หกมาสี่ตัวเด้ หกมาสี่ตัวเด้พี่น้องเห็นบ่ หลักแสนกับ เก้า หลักหน่วยกับแปด ที่เหลืออยู่กลางหกทั้งสี่ตัวพุ่นนะ มันคือยังมากกระดอกกระเดียแท้บักหกพี่น้อง จังไดมาคักมาเนี่ย ผู้ใดอยู่เฮียนอยู่ซ่านไหนบ่หั่น หมอลำดีหมอลำดังติ บ่มีคนอยู่เฮียน เลขมีที่มา เลขมีที่มาเด้อพี่น้องเด้อ วิ่งบนล่างให้เก่าพี่น้อง งวดที่แล้วหันหกกับเจ็ดงวดนี้ปัญหากับหก มา บ่แน่เด้อพี่น้องเลข หกตั้งสี่ตัวที่ไปหมดอยู่บ่ บ่เหลือไว้จักตัวได้บ่ แต่ว่าเพิ่นเน้นหาเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเน้นหา จับคู่ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าแปด หลังพวกพวกมายังพี่น้องนาฬิกา ตำโต๊ะปุ๊บปับปุ๊บปับ ห้าเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกเก้ากลับมาอีกบ่ ออกแล้วหกเก้าก็ได้เอ้าหกเก้าได้ไปลองได้เลขเก้าได้ เลขเก้าขาต่ำขาเตี้ย ส่วนเลขสามตัว สามตัว เจ็ด ห้า แปด แปด ห้า หนึ่ง เพิ่นก็เน้นติดหาคือเก่าแล้วพี่น้องงวดที่แล้วก็เน้นติดหก หาหนึ่งหาแปด คือเก่าพี่น้องคือเก่า อุ้ยขอโทษพี่น้อง เนาะพี่น้องมานี่แคปหน้าจอเอาเลขมีที่มา วันจันทร์ที่สิบหกนี่ วิ่งบนล่างหากับหกเพิ่นเน้นหา ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสาม ห้าแปดห้าเก้าหกศูนย์หกหนึ่งหกสามหกเก้า เพิ่นเน้นให้หาหนึ่งหาแปด เน้นติด หาแล้วพี่น้องเด้อส่วนเลขสามตัวนี่เจ็ดห้าแปดแล้วก็แปด ห้าหนึ่งเนาะตามนั้นครับผม คันมากก็จังจัดบ่มากก็ผ่านนะพี่น้องได้อตัวเลขแค่แนวทาง ขอบคุณอาจารย์หลายๆครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสวัสดีครับผม